ตัวนี้เป็นตัว 1.8 เครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง
อ่า
นะคะและที่สำคัญไมล์วิ่งเท่าไหร่คะเนี่ยคันนี้
สำหรับคันนี้ไมล์วิ่งแค่
81,000
81,000
อุ้ยห่างกัน 2,000 โลสำหรับ 2คันนี้นะคะหรืออาจจะหมื่นไป
ใช่ ใช่
ปลายหมื่นก้ำกึ่งเนาะไม่หมื่น
แล้วเหมือนว่าจะปีเดียวกันด้วยไหม
พันสิ ปีเดียวกันค่ะพี่
ใช่ปีเดียวกัน
แล้วคือแบบว่าเลขไมล์ห่างกันแค่หลักพันโล
ใช่
นิดเดียวนะคะชอบถูกใจใจไม่ใจไปดูหมอมาไม่ถูกกับโฉลกกับสีดำสีขาวนี่เลยสีน้ำเงินค่ะ
เป็นสีน้ำเงิน
แล้วคือภายในเป็นสีดำด้วยนะคะเผื่อบางพี่ๆบางท่านแบบอุ้ยพี่ไม่ค่อยชอบเบาะสีอ่อนเลยนะคะนี่เลยสีดำเรียบร้อยนะคะเบาะที่นั่งอุ้ยพี่ไม่ค่อยชอบเบาะสีอ่อันเลย
ใช่ คือห วแถวก็เป็นสไตล์ผู้บริหารไปสำหรับใครเป็นสายซิ่งกับคันนี้
ใช่นะคะสายแบบวัยรุ่นเนาะเผื่อแบบพี่ๆท่านไหนแบบอุ้ยซื้อรถคันแรกอยากได้แบ่บทรงแบบ
อ่า อ่า ใช
ทรงสปอร์ต
พร้อมแต่ง
ทรงสปอร์ตราคาเบาๆนะคะแนะนำมากๆสำหรับตัว Honda Civic และที่สำคัญคือเป็นรถยอดฮิตเลยนะคะเป็นรถตลาดเนาะราคาดีด้วย
อืม ปิดท้ายด้วยราคาสักนิดนึงแล้วกันคันนี้
อ่ะ ราคาเท่าไหร่คะพี่
สำหรับคันนี้นะคะ 599,000 บาท
ฟังไม่ผิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
599,000 บาทรถปี 2020 นะคะไมล์วิ่ง 80,000 โลเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย
ใช่ ใช่แล้วผ่อน
ผ่อนเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นแค่10,000ถ้วน
10,000 ถ้วนนะคะ
เลขกลมๆ
ผ่อนหมื่นเดียวเท่านั้นนะคะก็
ใช่
รายได้มากกว่า 21,000 บาทยื่นซื้อคนเดียวได้เลยสบายๆเลยนะคะ
ประมาณนี้โอ้โห
ถูกต้อง
อ่ะแพลนกล้องไปให้ดูหน่อยบอกเลยว่าวันนี้สวยเรียบหรูมากๆสำหรับเก๋งซีดานของเราโอ้โห
อลังการงานสร้างมากค่ะพี่
ใช่ คือวันนี้จัดรถได้สวยมากๆนะอยากเห็นหน้าคนจัดมากต้องหน้าตาดีแน่นอนเลย
นะคะ ถูกต้อง <laughs> นะคะก็นี่แหละค่ะทีมงานกันเองนี่แหละค่ะนะคะก็อย่างที่แจ้งไปอยู่ที่ไหนทางเราก็บริการสไลด์ส่งฟรีเพราะทางเรามีรถสไลด์นะคะเป็นของตัวเองเลยอ่ะชอบ
อ่า นี่เลย
โชว์นิดนึง
นะคะหรือว่าใครจอดบนบกรถสไลด์ใครจอดในน้ำเรือสไลด์
นะคะ มีเรือส่งนะคะ
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นอันนี้ไม่ใช่
สนใจสอบถามได้เลยนะคะ
เรือเหรอ
ถ้าสนใจเรือสอบถามได้นะคะ
ขายเรือแล้วล่าสุดนักขายจริงๆ
ไม่รู้ค่ะพี่
<laughs>
ยังนะคะ
นะคะ
มีเจ็ตสกีด้วยนะคะทางด้านหลังสอบถามได้
อันนี้โชว์หรือขาย อันนี้โชว์อยากอวดอยากอวด
อุ้ยแต่พี่แต่ถ้าสมมติว่าเราขายออกจริงนี่ทำไงเนี่ยช็อกนะ
ใครอยากได้ลองติดต่อมาเดี๋ยวคุยกันอีกที
นะคะและเร็วๆนี้นะคะอยากได้เป็นตัวแบบ
<laughs> อยากเล่นอยากเล่นซื้อรถก่อน
รุ่นพิเศษจากแบรนด์ Mitsubishi Pajero Sport นะคะมาแล้ว
อ่า
นี่เลย
มีให้อะจะบอกว่าอันนี้ขายเหรอ
หล่อๆ ขายค่ะพี่ ให้ดูเลยอยู่ในตู้กระจกของเราแบบแสงเงาแสงสวยมาก
ใช่ ใช่
นี่เลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้มาวิ่ง 50,000 โลค่ะพี่
50,000 โล
50,000 โลนะคะ
ใครจะบอกว่า SUV วิ่งเยอะ โอ้โห ลุยมาขนาดไหนแล้ว
ใช้สมบุกสมบัน
บอกเลยว่าของเรา
เราแต่ละคันเราคัดสรรมาให้ลูกค้าเลยสบายใจได้เลยนะคะ
ทนุถนอมอย่างดี ใช่
เพราะทุกคันของเราเป็นรถบ้านแท้
ใช่
ไม่ใช่รถเช่า ไม่ใช่รถประมูล ตรงนี้ไว้ใจได้เลยในส่วนของตัวสภาพนั่นเอง
นอกจากเจ้าของใช้งานมือเดียวแล้ว เข้าศูนย์เช็คระยะตลอด
ใช่
โอ้โห
นะคะ ตรงนี้ก็คือสบายใจของเรานี่คือชัดเจนนะคะ
ใช่
หารถสวยต้องโอ๊ด-อาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีของเราเลย
ใช่ อยากมาพิกัดอยู่ตรงไหนคะ
อีกรอบหนึ่งสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากเข้ามาชมตัวรถตัวจริงนะคะ ร้านอยู่เส้นถนนข้าวหลามขาเข้าบางแสนนั่นเอง เลยปั๊มเชลมาเพียง 400 เมตรเท่านั้น หรือในกรณีถนนข้าวหลามอยู่ตรงไหนพี่ไม่รู้จักนะคะ สามารถพิมพ์ค้นหาได้เลยผ่านอากู Google นะคะ
อ่า
รถยนต์มือสองโอ๊ด-อาร์ตโฮมคาร์ชลบุรี หรือว่าโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่
จิ้ม Google Map มาได้เลยพามาชมถูกต้องเพราะว่าของเรา
มาง่ายมากๆบอกเลยลงมอเตอร์เวย์มาแล้วก็เจอเลย
นี่คืออยู่ติดกับถนนใหญ่ไม่มีเข้าตอกเข้าซอยใด ๆ
ใช่
นะคะ ก็เข้ามานะคะแล้วก็
ใครอยู่แล้วแวะใกล้เคียงก็แวะมาได้เนอะสบาย
หรือในกรณีเนาะแบบว่าอยู่ในช่วงแบบใกล้ใกล้วันหยุดยาวเนาะใช่ไหมคะพี่อาจจะมีใกล้วันหยุดยาวก็สามารถอยากมาเที่ยวบางแสน
ๆ อยากจะมาเที่ยวทะเลอยากจะมาบางแสน
แวะเข้ามาชมก่อนได้
ใช่
การันตีเลยว่ารถสวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ขออนุญาต pan นิดนึง นี่มีรถรุ่นอะไรบ้าง ไล่มาเลย นี่รถสไตล์ SUV PPV ต่างๆ มีครบ
ใช่ หรือว่าใครอยากดูแบบพวกรถตู้ VIP เราก็มีให้
ถูกต้องนะคะ
หรือจะเป็นกระบะแบบเอาแบบแต่งออฟโรดเราก็มีให้โอ้โห
ก็มี นะคะอยากได้แบบไหนนะคะ มาเลือกคันที่ใช่กับสไตล์ของคุณกันนะคะ
ใช่
โอเคนะคะ เรียบร้อย
วันนี้ก็ใกล้เวลาสมควรละ ขอฝากบ้านเขียวกับเบอร์สักนิดนึงละกัน
ได้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะคะ ฝากบ้านเขียวหรือไลน์นั่นเองนะคะ สามารถ add มาพูดคุยกันได้นะคะ @OATART นั่นเองนะคะ @oat นั่นเองนะคะบ้านเขียว
อยากโทรเบอร์พี่โอ๊ตนะคะ 0949991941 นะคะ
หรือว่าเป็นเบอร์พี่อาร์ตนะคะ จะเป็น 0949994919 นั่นเอง
โทรได้ทั้งสองเบอร์เนาะหรือว่า
ถูกต้อง
add บ้านเขียวเข้ามาหรือทักแฟนเพจเข้ามาเอาง่ายๆ
ใช่นะคะ
นะคะ
ทักเข้ามาพูดคุยได้เลย หรือนะคะ อะไรต่ออีกล่ะ <laughs> นะคะ
นะหรืออยากเข้ามาดูมาชมรถจริงๆก็สามารถเข้ามาลองขับลองนั่งลองดูได้
พร้อมบริการ ใช่ค่ะ เพราะว่าทางเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ใดๆ
ใช่แล้ว
เลยนะคะ เข้ามาชมก็จะเจอนะคะ
ค่ะ
พี่นุ้ยและน้ำทิพย์อยู่นั่นเอง
ใช่ standby รออยู่นะคะรีบเลยนะชอบคันไหนรีบรีบทักเข้ามาเดี๋ยวจะไปก่อนบอกเลยมาไวไปไวโชว์รูมนี้
ถูกต้อง ตัดสินใจนานไม่ได้เลย เพราะว่านะคะ ทางเรานี่คือเน้นคุณภาพ แน่นอนว่าคุ้มค่ากว่าราคา
ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ละกัน
ค่ะ
นะคะไว้เจอกันใหม่ไรหน้ารอบหน้านะคะใครอยากเข้ามาก็เข้ามาได้เลยใครอยากทักมาก็ทักมาได้เลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ค่ะ